สวัสดีค่ะวันนี้บ้านไอเดียจะมารีวิวกินสปาเกตตี้ให้ดูนะคะ
โอเค โอ้
เราก็มากินเค้กด้วยค่ะเค้กเลยเค้กของหนูนะคะงั้นเรามาเริ่มกินสปาเกตตี้ก่อนนะคะ
โอ้
เราก็ใส่น้ำจิ้มก่อนนะคะ ใส่เยอะไหมคะเพื่อนๆ ใส่เยอะเหรอคะล่ะค่ะ ถ้ามันหมดค่อยค่อยเอาอีกนะคะเพื่อนๆ แล้วเรามาเริ่มคนกันเลย คนไม่ได้ยาย คนให้หนูหน่อยยาย
ได้นั่นแหละทำถูกแล้ว
มันเปื้อนขาด้วย
นี่ผ้าเนี่ย <laughs> ไหนกินดู
เออ
อร่อยอีกละ อร่อยก็กินให้หมดนะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ